สวัสดีค่ะ อีฟนะคะจากจีน่าช็อปนั่นเอง วันนี้ค่ะอีฟมีโปรโมชั่นพิเศษน้องมาฝากเพื่อนๆทุกคนเลยเนี่ยสำหรับใครที่บอกว่าช่วงนี้นะคะแดดเริ่มร้อนแล้วอยากจะบำรุงผิวพรรณกัน วันนี้ค่ะแนะนำเลยนะคะกับกลูต้าวิครีม by จีน่าช็อปนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะบอกเลยว่านอกจากจะช่วยบำรุงผิวพรรณแล้วนะคะยังมีส่วนผสมของกลูตาไทโอนที่จะช่วยช่วยให้ผิวของคุณนะคะกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น รวมทั้งยังมีกับวิตามินอีกมากมายที่จะช่วยบำรุงผิวพรรณกันด้วยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะโปรโมชั่นพิเศษนะคะนี่เลย กับขนาดขวด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร วันนี้จากปกติ สามร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่าความทรงจำสุดพิเศษนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ ความทรงจำสุดพิเศษระหว่างคุณกับเขา คุณอาจจะมีความทรงจำมีเรื่องราวนะคะ ระหว่างคุณกับเขามากมายนะคะ แล้วความทรงจำเหล่านั้นนะคะ มันก็ จะทำให้คุณกับเขาเนี่ย มีแนวโน้ม มีความสัมพันธ์ไปในรูปแบบไหนในอนาคต ซึ่งวันนี้นุ่นก็จะให้ไพ่นะคะ เจาะคำตอบให้คุณนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเป็นคลิปสำหรับคนที่มีพลังงานดึงดูดแล้วมาเจอคลิปนี้นะคะ มีโอกาสเป็นไปได้ที่คลิปนี้จะเป็นคลิปของคุณนะคะ แต่บอกไว้ก่อนว่ามันเป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปจริงจังมากนะคะ เออดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ดูไว้เป็นพลังบวกนะคะ อ่าหรือว่าคุณดูแล้วก็นำไปปรับใช้นะ คลิปนี้นะคะเหมาะสำหรับทุกเพศนะคะ ไม่ว่าคุณจะเพศไหนนะ หญิงชายชายหญิงนะคะ ชายชาย หรือว่าเพศไหนก็ตามเนี่ย คุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ แต่ว่าไปปรับคำสรรพนามเอาเนาะ อ่าเดี๋ยวนุ่นขอมาดูเรื่องราวนะคะ ความทรงจำนะคะ สุดพิเศษระหว่างคุณกับเขากันดีกว่านะคะ เดี๋ยวนุ่นขออนุญาตนะคะ เช็คลักษณะของเขาก่อนนะ ว่าลักษณะของเขาคนนั้นเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะจับพลังงานนะคะ ตัวเขานะ เพื่อที่จะทำให้เอ่อการดูไพ่มันอาจจะแม่นยำขึ้นนะคะ Tower สี่ดาบ Tower สี่ดาบนะคะ แล้วก็หกไม้เท้า พลังงานของเขานะคะ เขาจะเป็นคนที่ เออมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตบ่อยนะคะ หรือเป็นคนที่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยกลัวอะไรด้วย เขาเองจะเป็นคนที่เครียดนะ หรือว่าคิดมาก แต่ว่าบางทีคิดมากแล้วไม่ยอมบอกใคร เก็บไปคิดมากคนเดียวนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นมนุษย์สายนอนดึกก็ได้นะคะ หรือว่าบางทีมีความเครียดกังวลใจนะคะ จนนอนไม่หลับแต่ไม่ยอมบอกใครนะ เขาเป็นคนที่สู้ชีวิตคนหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตาม เขาจะไม่ยอมแพ้นะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งมากนะคะ ต่อสู้ดิ้นรนเก่งมาก อาจจะไม่ใช่คนที่มีพร้อมมาตั้งแต่แรกนะคะ แต่เขาต่อสู้ด้วยตัวเองนะ เรามักจะต้องเจออะไรที่มันกระทันหันบ่อยๆนะคะ นี่คือลักษณะของเขานะคะ ถ้าลักษณะของเขาเนี่ยตรงกับที่นุ่นอ่านไปนะคะ คลิปนี้มีโอกาสเป็นคลิปของคุณนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปนะ เพราะว่าเดี๋ยวนุ่นขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้เป็นคลิปของคุณจริงๆไหมนะคะ สามดาบ The Magician Hermit หนักหน่วงพอๆกันเลยนะคะ เออตัวคุณเนี่ยก็หนักหน่วงพอๆกับเขาเลยนะ คุณอาจจะมีความเศร้าเสียใจนะคะอกหักหรือว่าผิดหวังในเรื่องของความรักมานะคะ หนักๆมาครั้งหนึ่งหรืออาจจะมากกว่านั้น หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีปัญหาในชีวิตเหมือนกัน มีเรื่องไม่สบายใจ อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวหรือเรื่องเกี่ยวกับการงานก็ได้ คุณเองเป็นคนที่มีความสามารถมีเซนส์นะคะ แล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างได้ คุณอาจจะมีความสามารถพิเศษนะคะ มีความสามารถเฉพาะตัวอาจจะเป็นเกี่ยวกับการออกแบบ เกี่ยวกับการเขียนหนังสือ หรือว่าอาจจะเป็นการดูไพ่ก็ได้นะคะ หรือว่ามีเซนส์เฉพาะ ตัวนะ คุณเองเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ บางคนชอบอ่านหนังสือ บางคนชอบเอ่อเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนธรรมะนะคะ หลักจิตวิทยา หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับเป็นคุณครูข้าราชการนักปราชญ์ต่างๆได้นะคะ คุณเองก็เป็นคนที่มีความไม่สบายใจหรือมีความผิดหวังเสียใจในความรักเหมือนกัน เรามักจะเก็บตัวนะคะ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ พอๆกับเขาเลย อ่า ถ้าเนี่ยที่นุ่นอ่านไปเนี่ย ลักษณะของเขาตรง ลักษณะของคุณตรง แสดงว่าคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของคุณนะ แล้วต่อไปนะคะ นุ่นจะขอเช็คเรื่องราวนะคะ ของคุณกับเขา ในความรักความสัมพันธ์เนี่ย เรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นยังไง มันดำเนินมายังไงนะคะ ขออนุญาตถามไพ่แล้วกันเนาะ อัศวินเหรียญ เจ็ดถ้วย แปดเหรียญ The Fool Justice แปดดาบ เรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ช้าและยาวนานนะคะ เหมือนกับว่าคุยกันคบกันรู้จักกัน แต่ว่าเวลาลงมือปฏิบัติเนี่ยมันปฏิบัติได้ช้านะคะ คิดวางแผนจินตนาการ แต่พอลงมือทำจริงๆเนี่ยคือทำช้าไปเรื่อยๆ เขาเองก็เหมือนกับเอาแน่นอนไม่ได้ ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะคะ เหมือนกับชิลๆยังรักอิสระอยู่ ความสัมพันธ์เนี้ยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่แฟร์เลยอะ มันไม่โอเคเลยอะ ฉันไม่ได้รับความยุติธรรมเลย ฉันเหนื่อย บางทีฉันก็รู้สึกว่าเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันมีปัญหานะ แต่แล้วยังไงมีปัญหาแต่ไม่มีการหันหน้าเข้ามาคุยกัน ไม่มีการเข้าใจกัน ไม่มีความให้ ไม่มีการให้ความยุติธรรมต่อกันนะคะ มันเลยเกิดปัญหาในเรื่องราวเหมือนบางทีอะอยากจะพัฒนาไปมากกว่านี้ แต่มันก็เป็นแค่ความคิด แต่พอลงมือจริงๆเนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างที่คาดคิดไว้นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันดำเนินไปได้ช้ามากๆนะคะ อันนี้คือเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะ เดี๋ยวนุ่นขอดูนะคะ ความทรงจำที่สุดพิเศษเนี่ย ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันมีอะไร ทำไมคุณถึงลืมเขาไม่ได้ หรือเขายังลืมคุณไม่ได้ หรือว่าความสัมพันธ์มันแย่ขนาดนี้ มันช้าขนาดนี้ ก็ยังไม่ได้ไปจากกัน หรือว่ายังจำเรื่องราวของกันและกันอยู่นะคะ เดี๋ยวนุ่นขออ่านจากไพ่แล้วกันเนาะ Hermit อัศวินถือดาบ เก้า ดาบ คิง ไม้เท้า ควีนเหรียญ ห้าดาบ เอาจริงๆนะคะ ที่เห็นในไพ่เนี่ย นี่มันเป็นความทรงจำสุดแสนพิเศษจริงเหรอ อ่า แต่ว่า นุ่นขออนุญาตอ่านไพ่เลยแล้วกันเนาะ ความทรงจำนะคะ สุดพิเศษระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ก็คือ การที่ถ้ามีเวลาส่วนตัวด้วยกันนะคะ มันเหมือนกับว่ามันจะมีอะไรที่ทำให้คุณทั้งสองคนรู้ว่าเนี่ย มันคือสิ่งที่พิเศษที่ทำให้กันจริงๆ มันเหมือนแบบ สิ่งที่รู้กันแค่สองคน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ ไม่ว่าจะเป็นคำพูด ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรืออะไรก็ตามเนี่ย ที่มันเป็นแค่คุณกับเขาสองคน นี่มันคือความพิเศษนะคะ หรือบางทีเนี่ย ถ้าเขามีเวลาว่างนะคะ เขาจะมาหาคุณทันที แล้วปัญหาของคุณเนี่ย เวลาเขารับรู้ว่าคุณมีเรื่องเครียดเนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่มาอยู่ข้างๆคุณ หรือแบบ เหมือนพยายามทำให้คุณน่ะรู้สึกดีคู่ดีขึ้นนะคะ หรือคุณก็เช่นกัน เมื่อรู้ว่าเขามีปัญหาเนี่ย คุณก็อยากทำให้เขาดีขึ้น อาจจะไม่ได้มีการพูดคุย แต่ว่ามันจะมีอะไรสักอย่างที่ทำให้คุณทั้งสองคนรู้ว่าเนี่ยคุณสื่อสารกันนะ คุณเข้าอกเข้าใจกันนะ คุณสื่อถึงกันนะนะคะ แล้วก็สิ่งที่มันเป็น เป็น เป็นความทรงจำสุดพิเศษเนี่ยก็คือ แม้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันจะดำเนินไปอย่างช้าๆ ไม่หวานไม่อะไรก็ตาม แต่มันเป็นเพราะว่าเขาคนนั้นเนี่ย ทำงานจริงๆ คุณประทับใจในการที่เขาอะเต็มที่กับงาน คุณประทับใจในการที่เขาเนี่ยประสบความสำเร็จในการทำงาน และเขาก็เช่นกัน เขาก็รู้ว่า ความสัมพันธ์ที่มันดำเนินไปแบบนี้ เพราะคุณก็ทำงานเช่นกัน คุณต้องการที่จะก้าวหน้าในความ เอ่อในชีวิตในการงาน ซึ่งเขาเองก็ประทับใจในเวลาที่เขาไม่ว่าง คุณก็ไม่ได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่น คุณก็ไปทำงาน ซึ่งเขาก็ชื่นชอบและประทับใจคุณตรงนี้ที่ว่าถ้าเขาไม่ว่างเนี่ย เขาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเลยว่าคุณจะไปสนใจใคร คุณจะไปมีคนอื่น หรือว่าคุณจะไปให้ความสนใจกับคนอื่น คุณเอาเวลาที่เขาไม่ว่างเนี่ยไปทำงานเหมือนกัน แล้วก็สิ่งที่เป็นความทรงจำเนี่ย ต่อให้ คุณทั้งสองคนห่างกันขนาดไหน ไม่ว่าจะมีเรื่องระยะทางหรืออุปสรรคใดๆ หรือแบบมีช่วงห่างกัน มีช่วงไม่คุยกัน เขาก็ยังรู้สึกว่าคุณมั่นคง แล้วเขาก็รู้สึกว่าเนี่ย ความมั่นคงของคุณเนี่ยมันทำให้เขาเชื่อใจได้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้า คุณก็จะไม่เปลี่ยนใจไปจากเขา หรือตัวเขาเองก็เหมือนตัวคุณเองก็เช่นกัน คุณก็มีความรู้สึกว่า ต่อให้ไม่ได้คุยกัน ต่อให้ห่างกันแค่ไหนเนี่ย เขาก็จะไม่ได้สนใจใคร เพราะว่าเขาก็จะไปสนใจที่งาน ซึ่งมันก็ดี ดีกว่าการที่เขาเอาเวลาไปสนใจคนอื่น ซึ่งอันเนี้ยมันคือความทรงจำที่แบบ แสนประทับใจแหละ จริงๆมันมัน มันเป็นความรักแบบผู้ใหญ่อะค่ะ มันไม่ได้มีช่วงของการโรแมนติกนะคะ ในความทรงจำของคุณกับเขาเนี่ย แต่มันเป็นความทรงจำที่เข้าใจกันมากกว่านะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย ในอนาคตนะคะ มันจะเป็นยังไงบ้างนะ เด็กถือถ้วย หนึ่งไม้เท้า เดอะสตาร์ เด็กถือดาบ คิงถือถ้วย และ หนึ่งเหรียญ แม้การเริ่มต้นความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยจะไม่ค่อยดีนะคะ แต่เวลาแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีนะ คุณอาจจะดีลกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณ มีความเอาแต่ใจนะ หรือถ้าเขาอายุมากกว่าเนี่ยเขาก็ยังมีความเป็นเด็ก แต่แต่ว่าในความเป็นเด็กของเขาเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเริ่มต้นกับคุณนะ พร้อมที่จะศึกษาเรียนรู้คุณนะคะ แล้วความรักครั้งนี้มันก็มีความหวังนะ มันยังมีความหวัง มันยังมีการไปได้นะคะ คุณอาจจะดีลกับคนที่หน้าตาดี โดดเด่น มีชื่อเสียง ทำงานเก่งนะคะ มีอาชีพการงานที่ดีนะคะ แต่มีความดื้อนะ มีความดื้อ แต่เวลาที่เขารักใครเนี่ย เขาจะทุ่มเท เขาจะเปย์ เขาจะเต็มที่เลยนะ แล้วเขาจะมองว่าคนคนนั้นเนี่ยคือสิ่งที่มีค่ามากๆสำหรับเขา ซึ่งในอนาคตเนี่ย แนวโน้มความสัมพันธ์เขาก็จะมองคุณเป็นคนนั้น หลังจากที่ผ่านด่านทดสอบอะไรมากมายต่างๆ คุณสามารถเอาชนะใจเขาได้เนี่ย คุณจะเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเนี่ยคุณมีคุณค่ากับเขามาก แล้วไม่มีทางที่เขาจะปล่อยให้สิ่งมีค่านั้นน่ะหลุดมือไปแน่นอน อย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนเอาแต่ใจ ยังไงเขาก็ไม่มีทางที่จะปล่อยให้คุณหลุดมือนะ ซึ่งอันเนี้ยก็คือการันตีได้ว่าเขาค่อนข้างที่จะจริงใจจริงจัง ถ้าคุณผ่านด่านทดสอบต่างๆของเขาได้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยคุณจะมีความสุขมากๆในอนาคตนะคะ เดี๋ยวเรามาให้การ์ดนางฟ้าสรุปเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Heart to Heart Conversation นะคะ Story of Automatic about your love life และ โอ้ She should be the one เห็นไหมบอกแล้ว ว่านะคะในอนาคตถ้าคุณเอาชนะใจเขาได้เนี่ย คุณจะมีความสุขมากๆนะคะ เขาจะมีการแสดงออกในเรื่องของบทสนทนาในเรื่องของคำพูดนะคะ ถ้าเขาแบบไม่ค่อยจะพูดจากับคุณนะ หรือมีคำพูดน้อยหรือแสดงออกน้อยนะ เดี๋ยวในอนาคตจะมีคำพูดมีบทสนทนาหรือมีข้อความอะไรจากเขานะคะ แล้วก็ให้คุณนะคะเชื่อนะคะในพลังงานบวก เชื่อในความรักที่มันเป็น ที่คุณคิดอะที่คุณแบบเหมือนวางแผนไว้หรืออธิษฐานไว้เนี่ยมันจะเป็นจริงได้นะคะ เขาเองก็อยากให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา เพราะคุณเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกของเขานะ เขาก็คาดหวังว่าคนคนนั้นแหละก็ต้องเป็นคุณนะคะ ซึ่งสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณอธิษฐานเนี่ยมันก็กำลังจะเป็นจริงนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ คุณคือความรัก รอหน่อยนะ ฉันอยากจูบคุณ อืม เขาก็อยากจะบอกว่าคุณน่ะคือความรักของเขานะ แต่ว่าช่วยรอหน่อยได้ไหม ถ้าเรามาเจอกันเนี่ย สิ่งแรกที่ฉันจะทำคือฉันอยากจะจูบคุณนะคะ ออกจะแบบโรแมนติกนิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องนะคะ ในตัวคุณกับเขาเนี่ยมีอะไรเกี่ยวข้องกันบ้างนะคะ สิ่งที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะคะ คือบ้าน คุณกับเขาอาจจะมีความใฝ่ฝันว่าอยากมีบ้านนะคะ หรืออยากเก็บเงินสร้างบ้าน หรือว่าบ้านอยู่ใกล้กันก็ได้นะคะ เครื่องดนตรี เขาอาจจะเป็นนักดนตรี หรือชอบเล่นดนตรี หรือคุณอาจจะเคยซื้อเครื่องดนตรีให้กันนะ รูปถ่าย อาจจะมีอะไรเกี่ยวกับรูปถ่ายนะคะ ที่เป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ หรือว่าต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้อะไรก็ตามนะคะ หรือว่า สิ่งที่เป็นธรรมชาติเนาะที่มันเชื่อมโยงระหว่างคุณกับเขา เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาประทับใจอะไรในตัวคุณนะคะ เขาประทับใจอะไรในตัวคุณ หุ่นดี คุณอาจจะหุ่นดีในสายตาเขาก็ได้นะ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องผอมนะคะ หรือว่ายังไง แต่ในสายตาของเขาเขามองว่าคุณหุ่นดีเนาะ คุยเก่ง คุณอาจจะเป็นคนที่คุยเก่งนะคะ แล้วเขาก็เลยรู้สึกอบอุ่นใจเนาะ ตลกด้วยอ่ะมาในสายตลกนะคะ แล้วก็อ่อนโยนนะ เป็นคนที่หุ่นดีคุยเก่งตลกแล้วก็อ่อนโยนนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาชอบเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ ก็สรุปตามหัวข้อก่อนนะคะว่า ความทรงจำนะคะที่ สุดพิเศษระหว่าง ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยหรือระหว่างเราเนี่ย มันเป็นความทรงจำที่คุณนะคะอยู่กับเขาหรือคอยให้กำลังใจเขาหรือเขาคอยให้กำลังใจคุณในวันที่เขาเครียดแล้วก็เวลาที่ห่างกันนะคะคุณเองก็ไม่ได้ไปสนใจเรื่องอื่นไปสนใจคนอื่นแต่คุณเอาเวลาไปทำงานหรือเอาเวลาไปอยู่กับตัวเองมันคือสร้างเวลาที่มีคุณค่าตัวเขาก็เช่นกันนะคะเวลาที่ไม่ได้คุยกับคุณเนี่ยเขาก็ไม่ได้เปิดใจคุยกับใครนะคะก็คือไปทุ่มเทให้เรื่องการงานเนาะมันก็เลยกลายเป็นความประทับใจนะคะมันเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ความรักที่เข้าอกเข้าใจกันนะคะแล้วก็มีโอกาสสมหวังในอนาคตด้วยนะคะก็ขอให้คุณอดทนรอหน่อยนะคะยังไงก็ขอให้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะสมหวังในความรักนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์ฝากแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะที่สำคัญขอบคุณลูกดวงนะคะที่ทักมาดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่สั่งซื้อกูต้าวิตครีมนะคะสำหรับครีมที่ทำให้คุณขาวขึ้นหรือฟื้นฟูผิวนะคะราคาแค่สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะจากปกติสามร้อยเก้าสิบนะคะใช้ได้นานถึงหนึ่งเดือนเลยนะคะวันนี้ฝากด้วยนะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย